สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ YouTube ช่อง Dear Dump and Truck นะครับ วันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ มาชม Hino Series 500 นะครับ ตัวนี้เป็น FM1A นะครับ 344 แรงม้านะครับ รอดั้มดินนะครับ วันนี้ก็ วันพุธนะครับที่ 5 สิงหานะครับ กับบรรยากาศช่วงเช้า บรรยากาศ ได้นะครับท่านผู้ชมครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ
ครับ ก็เข้าไป
อ๋อครับ
เขาเป็นค่อยดับ
อ๋อครับ นี่ก็ มีพี่โชเฟอร์นะครับ แกอนุญาต ให้ ถ่ายคลิปนะครับ วันนี้ใส่หินมานะครับท่านผู้ชมครับ ตัวนี้เป็นซีรีส์500 รุ่นแรกนะครับ กระจังหน้าสีเทานะครับ
อ๋อ2 โมงก็แหละเขาจะมา
อ๋อครับครับ ตัวนี้เป็น รถพ่วง 22 ล้อนะครับ สวยนะครับรถ เดี๋ยวเราไปชมรอบรถกันนะครับ ใส่หินมาพรมน้ำด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวลูกนะครับท่านผู้ชมครับดูครับ น่าจะใส่หินมาแถวๆมาจากไม่หนองบัวลำพูก็เมืองเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ส่วนใหญ่โรงโม่ไม่อยู่เขตนั้นนะครับ บันทายเขา รถก็เป็นรถใช้งานนะครับ ดูครับ ยางก็ใช้มาพอสมควรนะครับ ตัวนี้เป็นกระบะ3มิตรนะครับท่านผู้ชมครับดูครับ ทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะครับ กระบะ3มิตรนะครับ ตัวนี้เป็นรั้ว4เส้นนะครับแล้วก็ เป็นฝาข้างแบบเปิดได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว High Speed นะครับดูครับ นี่ครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ดั้มหินนะครับเพราะว่าต้องรอ เถ้าแก่นะครับเจ้าของ ร้านวัสดุนะครับ มานานๆนะครับจะได้ เจอรถมาดั้มทราย3 เดือน 3 ครั้งนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่3นะครับ อาจจะไม่ได้ดูตอนที่ดั้มหินนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเฟืองจักรกันนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่หม้อลมนะครับ เฟืองจักรยังเป็น ระบบน้ำมันนะครับลมดันน้ำมันนะครับ ตัวนี้ ฮีโน่เขาก็จะพัฒนาในเรื่องของ ระบบหม้อลมนะครับ รุ่นก่อนๆก็จะเป็น เพลาจักรที่เป็น ลมดันน้ำมันนะครับท่านผู้ชมครับ รุ่นใหม่ๆมาก็จะเป็นหม้อลมนะครับก็คือลมล้วนนะครับ ใช้ลมดันนะครับ ใช้ระบบลมดันดันผ้าเบรกนะครับ ก็จะมีข้อดี แตกต่างกันออกไปนะครับ ก่อนจบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ